อันสุดท้ายนะครับรองเท้าแตะครับ
เอ้ยอีกแล้วเหรอฮะ แล้วก็จะมีแบบแฟนคลับคอมเมนต์ว่าผมจะใส่ครับ
ใส่ไปเลยครับ อย่าให้เจอผมนะครับ
ทำไม
เพราะผมจะใส่จอแดนเราเข้าไปถีบหน้า อยากใส่จอแดนแล้วเข้าไปเตะหน้ามึง
เออยังไงต่อ
เหยียบสองตีแล้วกูเก๊กท่าดึง
สวัสดีครับ ผมแม็กซ์ อชิระจากช่อง maxed out style นะครับ ผมรู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ผมพูด แล้วก็การกระทำที่ผมได้ใช้ในคลิปนะครับ เลยวันนี้ผมอยากจะมาขอโทษทุกคนอีกรอบหนึ่ง ในช่วงเวลาที่ผมเงียบไป ผมได้ใช้เวลาในการอ่านคอมเมนต์ของทุกคนนะครับ แล้วผมยอมรับว่าผมผิด ผมผมผิดเลย แล้วผมไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นครับ ส่วนเรื่องของเนื้อหาเพลง ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายใครจริงๆนะครับ แล้วผมก็ต้องขอโทษเจ้าของเพลงด้วยที่ใช้เพลงในทางที่ไม่ดีเลยผมต้องขอโทษนะครับ ส่วนเรื่องอนาคต ถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับผมที่ผมต้องระมัดระวังในคำพูด ระมัดระวังในคอนเทนต์คอนเทนต์ที่ผมทำแล้วก็ผมต้องใส่ใจในการทำงานมากขึ้นนะครับ เลย จากใจผมนะครับ ผมขอโทษจริงๆ ผมขอโทษมากๆนะครับ From the bottom of my heart, I'm extremely sorry. สวัสดีครับ.